ส่องคอมเมนต์ชาวต่างชาติ หลังจากที่ได้ดูซีรีส์เพียงเธอ Only You EP 13 เมื่อความรักต้องแลกด้วยน้ำตา แฟนๆทั่วโลกถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกัน แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่ได้ดูซีรีส์เพียงเธอ Only You ตอนที่ 13 แล้ว รู้สึกยังไงกับตอนนี้บ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในตอนล่าสุดของซีรีส์เพียงเธอ Only You ตอนที่ 13 เรื่องราวกลับกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ทันที เมื่อไอร่าไอดอลสาวที่กำลังโด่งดังสุดขีดกลับล้มป่วยกระทันหันจนต้องเข้าโรงพยาบาล โดยมีตะวันอยู่เคียงข้างคอยดูแลไม่ห่าง ในขณะที่ธนาเริ่มเห็นความจริงใจของตะวัน และยอมเปิดใจให้กับคนที่อยู่ข้างลูกสาวของเขามาตลอด แต่ในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น หมอกลับนำข่าวร้ายมาบอก โรคร้ายที่ไอร่ากำลังเผชิญอาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ฉากนี้ทำให้แฟนๆ ทั้งไทยและต่างประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหัวใจพังทั้งดวง และแฟนๆ ต่างชาติเขาจะพูดถึงตอนนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ไอร่ายังอายุน้อยอยู่เลย
น้องเขาคงงานหนักอย่างเดิมไม่ได้นะคะ
บอกความจริงไอร่ามาเถอะค่ะ
นี่เธอกำลังใช้วิธีนี้บีบให้ฉันยอมรับเธอ เป็นลูกไอ้ทรงกฎงั้นเหรอ
ร่าขอโอกาสไปเจอพวกเขาอีกสักครั้งเถอะนะคะ เหรอไอล่า
มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะคะ ตอนนี้มันทำให้ฉันน้ำตาซึมเลยจริงๆ การแสดงของออมที่ถ่ายทอดความจริงใจต่อคาแรคเตอร์ของไอร่าที่หมดหวังแล้ว แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ว่าจะมีชีวิตต่อไปได้ มันสะเทือนใจฉันจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตะวันทุ่มเททุกอย่างที่มี และสุดท้ายเธอจะเป็นคนที่เหลืออยู่เพียงลำพัง โดยไม่เหลืออะไรเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ อารมณ์มันมากเกินไป ฉันร้องไห้เลย ไอร่า อย่าไปเลยนะ อยู่กับพี่ตะวันด้วยกันตลอดไปนะ หลิงออม คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันร้องไห้เลย รักหลิงออมมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ในที่สุดตะวันไอร่าก็ทำให้พวกเราร้องไห้หนักมาก ตะวันเข้มแข็งมากต่อหน้าคนรักของเธอ ไม่เคยแสดงให้เห็นเลยว่าอ่อนแอหรืออ่อนไหว ความรักที่บริสุทธิ์ที่ไอร่ามอบให้กับคนรักของเธอ คือสิ่งที่ทำให้ตะวันเข้มแข็งขึ้น
ไอร่าอยากกลับไปใช้ชีวิตปกติแล้ว
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ งานแต่งครั้งที่2ของพวกเขา แต่ซึ้งมากจนร้องไห้ คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ออมแสดงฉากร้องไห้ได้ดีมากจริงๆ เพราะเธอทำให้ฉันน้ำตาไหลตามไปด้วยเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ตะวัน เธอจะชนะใจฉันอีกกี่ครั้ง รักมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คำพูดของไอร่าทำให้ฉันรู้สึกสะเทือนใจมาก คำพูดเดียวของเธอก็สัมผัสถึงหัวใจฉันได้เลย ขอยกนิ้วให้การแสดงของออมเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความรักของตะวันที่มีต่อไอร่าเป็นรักที่บริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไขเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ไอร่ายังเป็นห่วงตะวันหลังจากตัวเองตาย กลัวว่าตะวันจะต้องอยู่คนเดียว พระเจ้านี่เป็นฉากที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดในซีรีส์ GL เลย พวกเธอร้องไห้กันทั้งเรื่องจริงๆ สมควรได้ตอนจบที่มีความสุข
แล้วถ้าสมมติมีคนเข้ามาหาพี่ตะวันเขารักพี่ตะวันดูแลพี่ตะวันดีๆไม่ต้องเท่าหนูก็ได้ พี่จะต้องเปิดใจกับเขานะ หนูอยากให้พี่มีคนดีๆดูแล ไม่อยากให้พี่ตะวันต้องเหงา
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันชอบเพลงใหม่ในซีรีส์นี้มาก มันไพเราะจริงๆ การแสดงของสองสาวก็ดีสุดๆ ฉันชอบพวกเธอมาตั้งแต่เรื่อง The Secret of Us แล้ว แต่ในเรื่องนี้คือระดับ master เลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โอ้ไม่ พี่ตะวันได้โปรดอยู่กับไอร่าด้วยนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงคือราชินีแห่งการหลั่งน้ำตาเพียงหยดเดียว การแสดงที่บอกใบ้ว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง มันยอดเยี่ยมมาก แล้วเราก็ได้รู้เหตุผลทีหลัง ซึ่งทำให้ตอนกลับมาดูใหม่ฉากนี้รู้สึกต่างออกไปเลย แหวนก็เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบมากด้วย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ว้าว ฉันไม่คิดเลยว่าพ่อของไอร่าจะเห็นแก่ตัวและแย่ขนาดนี้ แล้วเขายังบอกว่ารักลูกสาวอีกหรอ แย่ที่สุด ส่วนตะวันช่างบริสุทธิ์จริงๆ เธอสมควรได้รับความสุขร่วมกับไอร่า คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันไม่เข้าใจพ่อของไอร่าเลย นี่มันอะไรกัน เขาไม่สนใจความสุขของลูกสาวตัวเอง หลังจากทุกอย่างเกิดขึ้น ลูกเขาป่วย และมีเพียงคนเดียวที่ช่วยเธอได้ และรักเธอแท้ๆ แต่เขากลับมาทำลายทุกอย่าง ดูต่อไม่ไหวจริงๆ
ตะวันสามารถบริจาคไตให้ไอร่าได้ค่ะ แต่ต้องไปผ่าตัดที่เมืองนอก และต้องมีใบทะเบียนสมรส ตะวันอยากจะขออนุญาตคุณธนา แต่งงานกับไอร่าได้ไหมคะ
นี่เธอกำลังใช้วิธีนี้บีบให้ฉันยอมรับเธอเป็นลูกไอ้ทรงกฎงั้นเหรอ
การจดทะเบียนเป็นเงื่อนไขของการผ่าตัดค่ะ
และคอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทำไมพ่อแม่ในละครแนวดราม่าถึงมักจะเป็นคนแย่ๆกันหมด มันน่าหงุดหงิดจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมความเกลียดของพ่อถึงมีมากกว่าความรัก ตะวันช่วยชีวิตลูกสาวเขา2 ครั้ง แต่เขาไม่ยอมรับตะวันอีก มันเหลือเชื่อจริงๆ เหมือนจงใจทำให้ผู้ชมทรมานด้วยการให้ทั้งคู่แยกกัน แล้วค่อยกลับมาคืนดีกันตอนจบ เป็นรักที่ต้องเจ็บปวดเพราะพิษจากครอบครัวของทั้งสองฝ่าย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไอร่าเป็นผู้หญิงที่โตแล้ว มีเงินเป็นของตัวเอง มีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเอง ฉันไม่เข้าใจเลยว่าพ่อเธอจะห้ามแต่งงานกับพี่ตะวันได้ยังไง ถึงอย่างนั้นมันก็สร้างความดราม่าและความเข้มข้นให้กับเรื่องจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จะไม่โกหกเลยนะ ถ้าเรื่องนี้มีฉากแอคชั่น หรือฉากหึงหวงมากกว่าดราม่าพ่อแม่ไร้เหตุผล มันคงจะเป็นซีรีส์ที่ดีกว่านี้ ฉันดูเพราะคู่ lingorm เท่านั้น พวกเขาสมควรได้รับบทที่ดีกว่านี้อีกมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คำพูดของตะวันมันแทงใจฉันมาก คำพูดที่เธอพูดทำฉันน้ำตาซึม หลิงหลิงแสดงบทตะวันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ่ายทอดความบริสุทธิ์ของตะวันที่มีต่อไอร่าได้อย่างจับใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สงสารตะวันมากเลย เธอไม่เคยได้พักจากความเจ็บปวด ชีวิตของตะวันเต็มไปด้วยความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ความรักของตะวันช่างบริสุทธิ์เหลือเกิน เธอรักไอล่าและมอบทุกอย่างให้ โดยไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนเลย
การจดทะเบียนเป็นเงื่อนไขของการผ่าตัดค่ะ ตะวันจะแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ ตะวันจะเซ็นใบหย่าไว้ก่อน และหลังจากการผ่าตัดสำเร็จ ตะวันจะหายไปจากชีวิตของไอล่าทันทีค่ะ
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พ่อของไอล่า ธนา ทำให้ฉันหัวร้อนตั้งแต่ตอนที่ 7 แล้ว ความเกลียดที่มีต่อเขานี้อีกขั้นไปเลย เขาคือหมาป่าในคราบลูกแกะ ชอบทำเหมือนว่าเป็นห่วงไอร่า แต่จริงๆไม่ใช่ เขาทนไม่ได้ที่เห็นลูกสาวมีความสุข และมีความรัก ทำลายทุกอย่างให้พังหมด จนสุดท้ายคือการส่งตะวันไป เขาทำให้ลูกสาวร้องไห้ไม่หยุดโดยไม่มีเหตุผล เป็นพ่อที่แย่มากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตะวันไม่เคยยอมแพ้ เธอยืนหยัดเพื่อความรักของเธอ ตะวันไม่ได้ชนะใจแค่ไอร่า แต่ชนะใจแฟนๆของเธอด้วย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โปรดักชั่นสวยมาก นักแสดงยอดเยี่ยม ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ทักทายจากเปรูนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตอนจบแบบนี้คืออะไรคะ ผู้กำกับของซีรีส์ นักแสดงทั้งสองควรได้ตอนจบที่มีความสุข พวกเธอสมควรได้รับมันจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันเดาถูกเลย ตะวันบริจาคไตให้ไอร่า เพราะเธอรักไอร่ามากจริงๆ แต่ฉันไม่รู้ว่าทั้งคู่จะกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมไหม อยากดูเลยว่าตะวันจะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทุกตอนสวยงามมาก เหมือนนักแสดงที่เต็มไปด้วยความรัก ฉันรักพวกเธอมากเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ นี่แหละคือความรักแท้ ซีรีส์ดีไม่จำเป็นต้องมีฉากเร้าใจหรือเซ็กมากมาย แค่มีความรักแบบนี้ก็พอแล้ว ซึ่งในยุคนี้หาได้ยากจริงๆ เรื่อง Only You ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้ว ขอชื่นชมสาวๆ #lingorm ที่ทำได้ยอดเยี่ยมมาก และซีรีส์นี้ก็สุดยอดเลย
แต่งงานกันนะ แต่งค่ะ
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แฟนๆ ทำนายไว้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น และมันก็เกิดขึ้นจริง ฉันคงช็อกไปอีก 6 วัน ต้องเข้าบำบัดหาทางรักษาใจถึงจะหลุดออกมาได้ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หัวใจของตะวันมันบริสุทธิ์เกินไปสำหรับโลกใบนี้ เธอรักไอล่ามากกว่าตัวเองจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันต้องการบำบัดด่วนหลังดูจบตอนนี้เลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ให้พวกเขาจบ happy นะ ไม่งั้นฉันจะบินไปไทยไปคุยกับผู้กำกับตัวต่อตัวเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ใครเขียนบทให้ตะวันจากไปเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย หลังจากผ่านอะไรมาด้วยกันขนาดนั้น เธอต้องทิ้งไอร่าเพราะพ่อที่ไม่ปกติของเธอเนี่ยนะ จริงจังหรอ นี่มันเหมือนทำดราม่าเพื่อจะดราม่าเลย พ่อของไอร่าถึงกับแทงลูกสาวสุดที่รักเข้าที่ไตใหม่ กับหัวใจของเธอเลยนะ พ่อปกติไม่ทำแบบนี้หรอก แถมตะวันก็พิสูจน์แล้วว่าเธอรักไอร่าจริง ช่วยชีวิตถึง2 ครั้ง ยังไม่พออีกหรอ ไปหาหมอเถอะคุณธนา ไปบำบัดซะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไอร่าควรรู้ความจริงเกี่ยวกับพ่อที่ชอบควบคุมและหลอกล่อของเธอ แล้วออกไปอยู่กับตะวัน ตะวันเธอเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และน่ารักที่สุดแล้ว เธอทำให้ไอร่ามีความสุขและช่วยชีวิตเธอมาหลายครั้ง ใครจะบริสุทธิ์และรักได้ขนาดนี้นะ เธอรักไอร่ามากกว่าตัวเอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วคนที่ต้องเจ็บปวดก็เป็นตะวันอีก เธอสมควรได้รับความรัก ไม่ใช่ต้องทนทุกข์ไม่รู้จบ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความรักของตะวันไม่มีที่สิ้นสุดและไม่เห็นแก่ตัวเลย เธอมอบทุกอย่างโดยไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทน หัวใจของเธอช่างบริสุทธิ์เสมอ แม้ว่าโลกจะใจร้ายกับเธอมาตลอด
ฉันไม่เข้าใจ ทำไมเธอถึงต้องเสียสละขนาดนั้น เธอก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี
ตะวันรักไอล่าค่ะ รักแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆ ตะวันไม่ต้องการเป็นเจ้าของ ขอแค่ไอล่ากลับมาได้ใช้ชีวิตปกติ ได้หายใจบนโลกใบเดียวกันกับไอล่า แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไอร่าเป็นผู้หญิงที่โตแล้ว มีเงินเป็นของตัวเอง มีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเอง ฉันไม่เข้าใจเลยว่าพ่อเธอจะห้ามแต่งงานกับพี่ตะวันได้ยังไง ถึงอย่างนั้นมันก็สร้างความดราม่าและความเข้มข้นให้กับเรื่องจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จะไม่โกหกเลยนะ ถ้าเรื่องนี้มีฉากแอคชั่น หรือฉากหึงหวงมากกว่าดราม่าพ่อแม่ไร้เหตุผล มันคงจะเป็นซีรีส์ที่ดีกว่านี้ ฉันดูเพราะคู่ lingorm เท่านั้น พวกเขาสมควรได้รับบทที่ดีกว่านี้อีกมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โปรดักชั่นสวยมาก นักแสดงยอดเยี่ยม ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ทักทายจากเปรูนะ
จะคอยอยู่เคียงข้างไอล่าเสมอ นะ โอ้ ไม่ต้องกลัวนะ
คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ให้พวกเขาจบ happy นะ ไม่งั้นฉันจะบินไปไทยไปคุยกับผู้กำกับตัวต่อตัวเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทำไมตัวละครไอร่าต้องเจ็บปวดตลอดเลยในซีรีส์นี้ อย่างน้อยก็ให้เธอได้พักบ้างเถอะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไม่นะ หัวใจฉันสลายเลย กับการจากไปของตะวัน เมื่อคุณรักใครสักคนมากเกินไป มันไม่สำคัญแล้วว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อเขา ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไอร่าจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ ตะวันอยู่กับเธอเสมอ คอยให้กำลังใจ รวมถึงพ่อด้วย ทุกคน ครอบครัว เพื่อนและแฟนๆ ต่างก็เอาใจช่วยให้เธอหายดีเร็วๆ ฉากนั้นมันสมบูรณ์แบบมาก ฉันแทบคลั่ง คิดแล้วเศร้า พอตอนหน้าคือตอนสุดท้ายแล้ว ฮือ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทุกคนดูวิดีโอนี้แล้วสนุกมาก ขอให้มีความสุขกันทุกวัน ขอบคุณที่ไม่ได้ลบวิดีโอออกนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โอ้โห ฉันยังไม่ได้ดูทั้งเรื่องเลย แต่ดูเหมือนว่าซีรีส์จะดราม่าเกินไปหน่อยนะ บางทีออมอาจจะเก่งเกินไป เวลาเล่นฉากร้องไห้ ก็เลยถูกทำให้ดราม่ายิ่งขึ้นไปอีก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตะวันอยู่เคียงข้างไอร่าเสมอในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิต เธอแสดงให้เห็นถึงความรักที่บริสุทธิ์ อ่อนโยน ปกป้อง เอาใจใส่ และหลงใหลอย่างแท้จริง ทุกสิ่งที่เธอทำล้วนทำเพื่อไอร่า เธอถึงกับพักงานของตัวเองและของบริษัทพ่อเพื่อดูแลคนรัก สิ่งนี้แสดงให้เห็นชัดว่าเธอรักและใส่ใจไอร่ามากกว่าสิ่งใดในโลก ไอร่าคือความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ที่สุดของตะวัน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โอ้ยแค่ดูฉากสั้นๆ ยังร้องไห้เลย ลองคิดดูถ้าฉากเต็มจะขนาดไหน แง่แง่วันนี้คงร้องไห้เป็นแม่น้ำแน่ๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความเจ็บปวดมันเข้าครอบงำฉันเลย เรื่องนี้มันเศร้ามากจริงๆ ฉันรับไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ นี่เรื่องจริงเหรอ เธอเป็นโรคไตวายจริงๆเหรอ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ร้องไห้ตอนดูซีรีส์ตอนที่ 13 ฉันรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยการเสียสละ บางตอนมันเหมือนคู่ชีวิตของฉันเลย มันยากมาก แต่ตอนนี้เราผ่านทุกปัญหามาได้ และแต่งงานกันมา 6 ปีแล้ว ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้นะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความรักแท้ของจริงคือซีรีส์ Only You เลย อารมณ์ขึ้นลงสุดๆ แต่ความเศร้ามันสัมผัสได้ลึกถึงหัวใจ และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ถ้าออมไม่ได้รางวัลติดๆกันจากบทนี้นะ ถือว่าเป็นอาชญากรรมเลยล่ะ พูดจริง เธอร้องไห้ทั้งเรื่องสุดยอดมากเลย
นะ พี่กับคุณธันดาจะไปด้วย นอกจากจะได้เป็นเจ้าสาวพี่แล้วอ่ะ หนูยังจะได้ผ่าตัดด้วย หนูจะหายแล้วใช่ไหมอ่ะใจที่สุดเลยอ่ะ ไอซีไอล่าจะหายแล้ว อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะ และทั้งหมดนี้คือเสียงจากแฟนๆทั่วโลกที่ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าตะวันและไอร่าคือหัวใจของซีรีส์เรื่องนี้จริงๆ มีทั้งคนบอกว่าร้องไห้จนหมดน้ำตา บางคนถึงกับบอกว่าต้องเข้าสปาผ่อนคลายเพราะอินหนัก หลายคนชื่นชมว่า lingorm แสดงได้สมจริงเกินคำบรรยาย จนแฟนๆพูดตรงกันว่าถ้าเธอไม่ชนะรางวัลปีนี้มันคืออาชญากรรมทางการแสดงเลย ส่วนแฟนละตินก็ฝากบอกว่า หัวใจฉันแตกสลายกับการจากไปของตะวัน ส่วนแฟนบราซิลถึงขั้นเขียนว่าดูฉากสั้นๆยังร้องไห้ ถ้าฉากเต็มจะร้องไห้เป็นแม่น้ำแน่ ส่วนแฟนจีนก็ขอให้ทีมงานดูแล lingorm ให้ดีๆ เพราะพวกเขาทั้งคู่ควรได้รับบทที่ดีที่สุด ทุกคนอยากเห็นตอนจบที่มีความสุข อยากให้ตะวันและไอร่าได้รักกันโดยไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะคะ อยากเห็นตอนจบของเพียงเธอ Only You เป็นแบบไหน ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
พิง จนเธอเข้ามาในทุกสิ่ง และได้รู้ต้องทำเพื่อดูเงา สว่างหายใจ ของฉัน